คนเรานี่นะพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเลอะเทอะสกปรกนะ ตื่นขึ้นมาแล้วฟังคลิปแม่ยานคลิปหนึ่ง ก็ไปเจอไอ้คนที่มันพูดถึงภูเหล็กแก๊สภูเหล็กแก๊สอะไรนั่นแหละ ลูกเขาหายเขาไปแจ้งความ มึงนี่ก็วุ่นวายกับเขาไปทั่วนะ ไม่จำเป็นต้องไปตอบคำถามมันหรอก มันจะถามว่าเสียศูนย์มึงจำได้ไหมหรือมึงจำไม่ได้หรืออะไรไม่จำเป็นต้องไปตอบคำถามมันหรอกแต่เรามองเห็นถึงความ อยากได้อยากมีความโลภความอิจฉาความเห็นแก่ตัวความ น่าเบื่อน่าระอา ไม่จำเป็นต้องไปตอบหรอกเพราะไม่ มันไม่มีประโยชน์อ่ะ ใช่พี่เต ไม่รู้จะตอบเพื่อประโยชน์อะไร มันไม่มีประโยชน์
ทุกคนแปลกใจไหมทำไมผมไม่ทำอะไรให้กันนักกันหนาทำไมอีเสียสูตรทำไมต้องมาด่าผมทุกวันทุกวันด่าระเบิดเถิดเทิงอะไรก็ไม่รู้
ถามว่ามันถามเพื่อจะเอาเหตุผลเหรอ ไม่ได้อยากได้คำตอบที่มันเป็นเหตุเป็นผลหรือข้อเท็จจริงอะไรเลย มันไม่ได้อยากได้คำตอบที่เป็นข้อเท็จจริง ไม่ได้อยากได้คำตอบที่เป็นเหตุเป็นผล นะ แล้ว ถ้าเราหันกลับมาถามตัวเองว่า เราต้องตอบเพราะกลัวคนเข้าใจผิดไหม ไม่ เพราะว่าแม่สามี FC มานี่จะเข้า5 ปีแล้ว นะ เราจนเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว พี่คิดหวัดดีค่ะ เกินที่จะมีเรื่องพวกนี้มาปั่นให้พวกเราไม่เข้าใจกันแล้ว ป้าปุ๋ยวัฒนาหวัดดีค่ะ <laughs> จริงๆแล้วนะ ตอนที่ไปแจ้งความแม่สา ยายไม่ได้ไปด้วยหรอกค่ะ แต่ว่าตำรวจมาที่บ้าน ตอนพอหาน้องไม่เจอแล้วทีนี้ช่วงบ่ายอ่ะตำรวจมาที่บ้าน นั่นแหละเขาก็มาดูมาให้กำลังใจเขาบอกว่า เป็นกำลังใจให้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาเจอ แล้วจะให้ว่ายังไงล่ะ เขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ เขามาดู ก็เหมือนมาลงพื้นที่มานั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็คงเจอ เดี๋ยวก็คงมา พี่อมรรัตน์สวัสดีค่ะ ไปพูดถึงว่ามึงจำได้ไหมตอนนู้นเขาพูดไม่ดีอย่างนั้นเขาพูดไม่ดีอย่างนี้โอ้โหแล้วยังกับตัวเองนี่คนที่ตัวเองจูบปากอยู่ตอนนี้ยังกับเมื่อก่อนนี่เขาดีกับตัวนะ <laughs> เลอะเทอะพี่1+1วันนี้ค่ะ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร จริงไหมพี่ พี่สุดาสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่เอก หนูก็เหลือแต่ไอ้ดิ้ง พี่สมใจหวัดดีค่ะ หนูก็เหลือแต่ดิ้งเหมือนกัน ต้องรักตัวเองมากๆค่ะพี่ แล้วก็สอนให้ลูกเรารักตัวเองมากๆเหมือนกัน นะ ตอนนั้นมันไม่มีใครที่มาสนใจรายละเอียดหาเหวอะไรหรอกวันนั้นบอกเลยว่าต้องการที่จะหาให้เจอเท่านั้น พี่พัฒน์พัชรีหวัดดีค่ะ มันไม่มีคน ดีที่ไหนที่จะมามุ่งแต่จับ พิรุธโน่นนั่นนี่หรอกนะ วันที่น้องหายอ่ะ วันที่เด็กคนนึงที่เป็นคนหายนะ วันที่คนหายไม่ใช่ตุ๊กตาหายนะมึง นะ วันที่คนทั้งคนหายนะ มันไม่มีคนชั่วคนไหนที่มาจ้องจับผิดคำพูดคนนั้นจ้องจับผิดคนนี้หรอก คือใครก็ตามที่มาหาช่วยกูวันนั้นนี่คือ ต้องติดต่อสื่อสารเขาหมดเลยนะ ใครก็ตามที่มาช่วยกูหาลูกวันนั้นคือคนที่สำคัญที่สุด ไม่ได้ไปจับผิดใครว่าปากใครจะพูดว่าอย่างนั้น ใครจะแซะว่าอย่างนี้ ใครจะพูดไม่ดี คือพูดดีพูดไม่ดีไม่ช่างเว้ยกูไม่สนใจ กูสนใจที่ว่าใครช่วยกูหาลูกไหม ช่วยกันหาไหม กวีกวาดช่วยกันหาไหมวะ ทุกคนคือหาน่ะ ไม่ได้ไปสนใจว่าใครจะพูดแซะใครจะพูดด่า ตอนนั้นก็คือต่อให้คนตะโกนด่ากูก็ไม่มีเวลาไปชกปากหรอก นะ ทุกคนคือหา ทุกคนคือตั้งใจหา ทั้งคนที่เคยผิดใจกัน ไม่เคยผิดใจกัน จะเป็นคนดีคนไม่ดี คนติดยาหรือไม่ติดยา ไม่มีใครไปสนใจใครว่าใครที่ติดยาไม่ติดยา ใครเป็นคนดี ใครเป็นคนเลว ใครเคยค้านั่นค้านี่ สิ่งที่ดี สิ่งที่ดำ สิ่งที่เทา ไม่มีใครสนใจตรงนั้นเลย ตอนนั้นก็คือ ช่วยกันหาเด็กที่หาย คนหายนะ ไม่ใช่ตุ๊กตาหาย ตอนนั้นมีทั้งคนดี คนชั่ว คนเลว ทั้งตำรวจ ทั้งกรมป่าไม้ ทั้งชาวบ้านนะ ผู้หญิงผู้ชาย คนที่เคยทะเลาะกัน มีปัญหากัน หญิงแก่แม่ไม้อะไรช่วยกันหาหมดเลย ยกเลิกพักรบค่ะ ตอนนั้นนะ ทุกคนพักรบค่ะ ช่วยกันหาเต็มที่มาก โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าพวกเราเคยมีปัญหากันไหม ไม่ได้ไปสนใจจับประเด็นคำพูดใครว่าจะมายืนแซะ จะมาต้องนั่นต้องนี่ ใครจะเป็นคนดัง ใครจะต้องเป็นคนที่น่าสนใจเปล่าเลย จุดเดียวที่ทุกคนต้องเพ่งสายตามองก็คือ คิดว่าจะเจอเด็กคนหนึ่งที่มีใส่เสื้อสีขาว ไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหนหรือตอนไหนตรงไหนนะ ใครก็ตามที่กวาดสายตาไปรอบข้างก็คือ หวังที่จะเห็นเด็กใส่เสื้อสีขาว นะเป็นอะไรมีแต่คนว่าเธอลูกตายโอ้นั่นเรื่องของเขาค่ะคุณเหมียว นะ คนที่ว่าแม่สามันเรื่องของเขานะ ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะเพราะเขาอยากว่าไง ต่อให้ฉันร้องไห้จะเป็นจะตายเขาก็ไม่เชื่อนะเห็นจำเลยร้องไห้ไหมคะ ถ้าเขาไม่ร้องไห้ก็น่าจะมีวิจารณ์พอเขาร้องไห้ก็มีการวิจารณ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นความคิดของความคิดส่วนตัวของคนที่มองค่ะ แม่สาไปเห็นข่าวหนึ่งที่เด็ก ที่เด็กหายแล้วจมน้ำตายตอนสักอาทิตย์นี้ใช่ไหมพี่ หนูไปเห็นแล้วว่าทำไมแม่เด็กไม่ร้องไห้ทำไมนั่นทำไมนี่แล้วหนูไปอ่านเม้นต์แล้วหนูสงสารนะ หนูสงสารเขานะหนูเข้าใจเขานะ หนูสงสารคนนั้นน่ะที่เด็กหายแล้วตกน้ำที่ น้อง4 ขวบ 4-5 วันที่แล้วหรืออะไรนี่แหละ ไปอ่านเม้นต์แค่แอบไปอ่านเม้นต์เลยพี่แต่ เห็นแล้วคือ พวกคุณไม่ได้เข้าใจหัวอกพ่อแม่เขาเลย นะ ดูการเลี้ยงดูสิประหยัดหวัดดีค่ะเสื้อผ้าที่น้องใส่ภาพที่เด็กนั้นถ่ายรูปเสื้อผ้าที่เขาใส่มันหมายถึงการดูแลเอาใจใส่นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะ พี่ปั๊บสวัสดีค่ะวันบั้งไฟจะขึ้นแล้วไม่รู้บั้งไหนอะพี่ปั๊บ พูดไปตามเนื้อไปตามอะไรนี่แหละ นะ คือเดี๋ยวนี้คนเรามันไปตัดสินใจ พิมพ์เก่งอะนะ จัดว่าพิมพ์เก่ง มีพื้นที่ให้พิมพ์มีพื้นที่ให้พูดเยอะก็พูดอะ ค่ะประหยัด มีพื้นที่ให้พิมพ์ก็พิมพ์ตัวเองไม่เดือดร้อนก็ไม่รู้หรอกนะ
เหนื่อยใจแทน